โอเค วันนี้ก็จะมาสอนเขียนสกอร์ชีตวอลเลย์บอลเนาะ เป็นประเภทในร่มเนาะ อ่ะ มาในส่วนที่หนึ่งเลย ส่วนที่หนึ่ง name of the competition ก็เป็นชื่อรายการเนาะ ชื่อรายการเราก็เขียนชื่อเต็มๆไปเลย อ่ะ บนนี้ ชื่อรายการ เช่น เยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสี่ อันนี้ City Hall เนาะ City Hall ด้านบนจะเป็นจังหวัด ด้านล่างจะเป็นชื่อสถานที่แข่งขัน อ่ะ หรือว่าจะเป็นโรงยิมอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ต่อไป Con- country code เนาะ จะเป็น อ่า ตัวเลขของ เขาเรียกว่ารหัส รหัสของประเทศ อ่ะ สมมุติว่า เป็นประเทศไทยอย่างนี้เนาะ ก็เขียน T H A อ่ะ แข่งที่ประเทศไทยก็เป็น T H A แมตช์ที่ แมตช์ที่ สิบเอ็ด อ่า น้องก็เขียนไปเนาะ มาดูส่วนต่อไปก็เป็นวันเดือนปีที่แข่งขัน เช่นวันที่ สิบ เดือนหนึ่ง ปี หกหก เนาะ เวลาเริ่มเลย เวลาก็จะเป็นบ่ายโมง แล้วก็ส่วนต่อไปจะเป็นทีม วี เอส จุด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 เนาะ ก็ทีม A นะคะ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือเลย เวลาเรานั่งสกอร์ชีตเนาะ เราจะหันหน้าเข้ากับสนามอยู่แล้ว อ่ะ ทีม A จะอยู่ฝั่งซ้ายมือของเราเนาะ อ่ะ เราก็เขียนไป อาร์ สอง เขาจะทำการเสี่ยง เสี่ยงเหรียญเนาะ แล้วก็จะบอกว่าทีมไหนได้อยู่ทีม A หรือทีม B เราก็จดไปตามที่เขาบอกเราเลยเนาะ อ่ะ อันนี้พี่ยกตัวอย่างว่าเป็น อ่า ไทยเจอกับ ยู เอส เอ อ่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนด้านบนเนาะ มาอีกส่วน Division Division เนาะ Division จะมี อ่า ผู้ชายผู้หญิงอะไรว่ากันไป แล้วก็เวลาขีดนะคะ ขีดเราจะขีดเป็น อ่า กากบาทในช่องนะคะ ขีดเต็มๆไปเลย ขีดกากบาทแบบนี้เป็นต้นเนาะ อ่ะ ต่อไปหมวดหมู่ หมวดหมู่จะมี Senior Junior มี Youth เนาะ แล้วก็เลือกไปเลย แต่ส่วนมากจะเป็น Senior เนาะ ที่ปกติ โอเค ส่วนด้านบนก็จะมีประมาณนี้เนาะ ต่อไป ส่วนด้านล่างเลย อ่ะ มาตรงนี้ ส่วนด้านล่าง อ่ะ เหมือนเดิม เขียนไปเลย ทีม ทีม A หรือทีม B อ่ะเนาะเขียนไปเลย เขียนชื่อ ชื่อนักกีฬาเนาะจะเรียงจากน้อยไปมาก สมมุติว่าเลขน้อยที่สุดคือเลขสามเนาะ ก็เขียนไปเลย สาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ แล้วก็ชื่อนามสกุลเนาะ ชื่อนามสกุลของผู้เล่นเลย จากนั้นใครที่เป็นกัปตันทีมให้เราวงเล็บด้านหลัง แล้วก็เขียนว่าตัว C แบบนี้เนาะ โอเค ต่อไปเป็น Libero Player เนาะ ก็เขียนไปเลย ทีมไหนที่มี Libero หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง มีสองตัวก็เขียนสองบรรทัดนะ มีตัวเดียวก็บรรทัดเดียวอย่างนี้เนาะ ต่อไปจะเป็นตัว C จะเป็นโค้ชเนาะ เอ ซี หนึ่ง ผู้ช่วยโค้ชคนที่หนึ่ง เอ ซี สอง ผู้ช่วยโค้ชคนที่สอง อ่ะ ตัว T จะเป็นผู้ช่วยเทคนิค M จะเป็นแพทย์เนาะ เป็นแพทย์ประจำทีม ต่อไปอันนี้จะเป็นลายเซ็นเนาะ ลายเซ็นกัปตันทีมทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ลายเซ็นโค้ชทั้งสองฝั่งเลยเช่นกันเนาะ มา ส่วนนี้ก็จบไปแล้วเนาะ ต่อไปเป็นฝั่งนี้ อ่ะ ฝั่งนี้จะเป็นฟาวทางเทคนิคเนาะ ฟาวทางเทคนิค ก็จะเป็นเช่นแบบได้ใบเหลืองหรือใบแดงแล้วกรรมการที่หนึ่งหรือกรรมการที่สองเขาจะแจ้งเราเนาะ อ่ะ W W จะเป็นการเตือนเนาะ การเตือน อ่ะ น้องๆจดไว้เลย เป็นการเตือน ตัว P เนาะจะเป็นการลงโทษ ตัว E จะเป็นขั้นรุนแรงเนาะ รุนแรง แล้วก็ตัว D เนาะจะเป็นการตัดสิทธิ์ ก็คือได้ใบแดงไปเลยหนึ่งนะคะ อ่ะ วิธีการเขียนเนาะ วิธีการเขียนของเรา วิธีการเขียน อ่ะ มันจะเป็นตารางแบบนี้เนาะ วิธีการเขียน เขียนเบอร์ อ่ะ สมมุติว่าเขาฟาวตัว W เนาะ เขียนเบอร์ สมมติเบอร์สิบสี่ ทีม A หรือทีม B อ่ะ ทีม A เนาะ เซตที่เท่าไหร่ ที่สอง สกอร์ที่เท่าไหร่ สิบต่อสิบเอ็ด ประมาณนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะ แต่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยนิยมมีเนาะ จะไม่ค่อยมีฟาวเท่าไหร่ นี่มันก็บอกอยู่แล้ว W P E D ยังไงกรรมการที่สองเขาก็จะบอกเราเนาะ ทีม A หรือทีม B เซตที่เท่าไหร่ สกอร์ที่เท่าไหร่ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ ต่อไป remark Remark อ่ะ remark ตรงนี้เนาะก็จะเป็นแบบ อ่าเขาจะระบุเนาะว่าแบบ อธิบายเหตุผลว่า ทีมนี้ไม่มีการแข่งขันเพราะอะไรอย่างไรอย่างนี้เนาะแต่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยได้เขียนเท่าไหร่ก็ตรงนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้เนาะอ่าไม่ไม่ได้สำคัญอะไร ตัวที่สำคัญอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ตรงนี้เลยเนาะมา ต่อไปมาดูตรงนี้ referee เนาะเป็นชื่อกรรมการผู้ตัดสินเนาะอ่ะอันแรกเลย อันแรก กรรมการที่หนึ่งอ่ะกรรมการที่หนึ่งก็คือ อาร์ หนึ่งที่เขาอยู่บนแท่นเนาะก็เป็นเขียนชื่อนามสกุลเขาเนาะกรรมการที่สอง score assistant scorer ก็คือผู้ช่วย scorer เนาะเขาจะมีนั่งสองคนเนาะมีตรงนี้ก็เป็นชื่อพวกน้องเลยเนาะก็เขียนไปเลยนายตึ๊ดตึ๊ดนายตึ๊ดตึ๊ดอะไรเขียนไปเลยโอเคต่อไปตรงนี้จะเป็นสัญชาติเนาะสัญชาติอ่ะก็เขียนไทย ไทย ลาว อะไรว่ากันไป ไทยอ่ะสัญชาติของบุคคลนั้นๆเนาะตรงนี้ก็เป็นลายเซ็น ลายเซ็นเนาะโอเค ลายเซ็นต่อไป line judge เนาะ line judge จะมีอยู่สี่คนเนาะโดยสากลเนาะสี่คน ก็เขียนชื่อนามสกุลของเขาไปเลย ชื่อนามสกุล ตรงนี้เหมือนกัน ชื่อ นามสกุล แต่ถ้าการแข่งขันที่มีสองคนนะ line judge เราก็เขียนแค่สองคนหนึ่งกับสองแค่นั้นเนาะต่อไปลายเซ็นกัปตันทีมเนาะลายเซ็นกัปตันทีมเราเรียกเขามาเซ็นเลยนี่ทีม A ทีม B เนาะประมาณนี้ ต่อไปเนาะเป็นผลสรุปเนาะผลสรุปนี้เดี๋ยวพี่สอนตรงนี้ก่อนด้านบนก่อนเนาะแล้วก็ค่อยมาสอนสรุปรวมตรงนี้โอเคนี่ตอนนี้ก็ถึงส่วนสำคัญของ score sheet แล้วเนาะอ่าอ่าน้องๆดูเนาะก็ตรงนี้เนาะส่วนตรงนี้มันจะเป็นแต่ละเซตเนาะอ่าเซตที่หนึ่งเซตที่สองเห็นไหมเซตที่สามเซตที่สี่เซตที่ห้าเนาะอ่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูตรงนี้ก่อนอ่ะดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวนะคะซูม start time เริ่มเวลาที่เท่าไหร่ ตามตารางเลยนะคะ ตามตารางการแข่งขัน สมมุติว่าเป็นบ่ายโมงอ่ะ เขียนไปเลยบ่ายโมงเนาะ เมื่อกี้เป็นไทยอยู่ทีม A เนาะ ยู เอส เอ อยู่ทีม B อ่ะ ตัว S ตัว S ตรงนี้ เห็นไหมตัว S แล้วก็ตัว R ตรงนี้ หมายถึง S จะหมายถึงเสิร์ฟ R จะหมายถึงรับเนาะ เมื่อกี้ทีม A ชนะเสี่ยงเนาะ เป็นเหตุการณ์สมมุติเนาะ ทีม A ชนะเสี่ยง ทีม A ได้เสิร์ฟ ก็ให้ขีดไปที่ตัว S กากบาทไปเลย ตัว B ได้รับกากบาทไปที่ตัว R เลยอ่ะ ต่อไปกรรมการที่สองเนาะ เขาจะให้ใบตำแหน่งของเรามา ใบตำแหน่งเช่น เบอร์เนาะ อันนี้เป็นของทีม A เนาะ ทีม A สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทีม B ได้เป็น อ่า แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่า โอเค เราจะได้แบบนี้มาเนาะ แล้วก็ให้มาดูตรงนี้ อ่ะ ที่มันเป็นขีดเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สี่ ตำแหน่งที่ห้า ตำแหน่งที่หก อ่ะ เมื่อผู้ตัดสินที่สองให้ใบนี้เรามาแล้วเนาะ น้องลองดูเลย ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สี่ ตำแหน่งที่ห้า ตำแหน่งที่หก เนาะ เราก็เขียนไปเลย อ่ะ ดูดีๆนะ ตรงนี้เลย ตำแหน่งที่หนึ่งคือห้าเนาะ ตำแหน่งที่หนึ่งคือ อ่า เป็นสีฟ้า ตำแหน่งที่หนึ่งคือห้า ตำแหน่งที่สอง สี่ สาม สอง อ่ะ เขียนไปเลย สี่ สาม สอง แล้วก็เจ็ด หก อ่ะ เจ็ด หก ต่อไปทีม B อ่ะ เราต้องเขียนทั้งสองฝั่งเลยนะ ทีม B เป็น สิบสาม สิบ เก้า แปด สิบสาม สิบ เก้า แปด อ่ะ สิบสาม สิบ เก้า แปด เนาะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง โอเค ถึงแล้วเนาะ มา ต่อไปเมื่อฝั่งไหนที่ได้รับให้เรากากบาทในช่องแรกเลย กากบาทในช่องแรก เพราะว่าผู้เล่นเบอร์สิบสามจะยังไม่ได้เสิร์ฟ คนที่เสิร์ฟต่อไปจะเป็นผู้เล่นเบอร์สิบเนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นเวลา เวลาจบการแข่งขันเนาะ อ่า ต่อไปเมื่อได้เล่นแล้ว เบอร์แรกที่ได้เสิร์ฟจะเป็นเบอร์ห้า เนาะ ให้ขีดไปที่หมายเลขหนึ่ง เห็นไหม ตรงช่องเล็กๆนี้ <coughs> ตรงช่องเล็กๆตรงนี้เนาะ จะมีเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ว่ากันไปเนาะ ให้เราขีดไปที่หนึ่ง แล้วเช็คดูมองในสนามว่าหมายเลขห้าตรงตามสกอร์ชีตที่เราเขียนหรือเปล่า อ่า สมมุติว่าหมายเลขห้าเสิร์ฟ เสิร์ฟได้เล่นละเล่นลูกแรลลี่ไปเรื่อยๆนะ อ่า ได้ประมาณแปดแต้ม แปดแต้มเนาะ สมมุติเนาะ แปดแต้ม และเสียแต้มที่แปด และเสียแต้มที่แปด ให้เราเขียนแต้มที่เสียไว้ตรงนี้เลย นี่ ได้แปด แล้วก็ไปติ๊กฝั่งนี้ให้คะแนน หนึ่ง แล้วก็ขีดตรงนี้หมายเลขสิบเสิร์ฟ นี่ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ อีกรอบเนาะ หมายเลขสิบเสิร์ฟไปเรื่อยๆ จนถึงได้สิบสอง อ่ะ เราต้องขีดนะ จนถึงได้สิบสอง เสียที่แต้มสิบสอง เราก็เขียนสิบสองในช่องนี้ และให้คะแนน ติ๊กให้คะแนนฝั่งนี้ และขีดอีกตำแหน่งก็คือหมายเลขสี่เสิร์ฟ อ่า ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ หมายเลขสี่เสิร์ฟจนถึงยี่สิบ อ่ะ สมมุตินะ อันนี้คือสมมุติแต้มวอลเลย์เราจะไปทีละแต้มเนาะ ถึงยี่สิบ เสียที่ยี่สิบ ก็เขียนยี่สิบ และขีดให้คะแนน สิบสาม เบอร์ เก้า เสิร์ฟ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เป็นต้นเนาะ ปึ๊บ ทีม A ขอเปลี่ยนตัว หมายเลขสิบออก หมายเลขสามเข้า อ่ะ หมายเลขสิบออก เปลี่ยนตัวใช่ไหมคะ ช่องนี้เนาะ ช่องนี้จะเป็นช่องเปลี่ยนตัวเนาะ หมายเลขสิบออก หมายเลขสาม เอ้ย หมายเลขสิบเข้า หมายเลขสามออกเนาะ แต้มที่เท่าไหร่ อ่ะ น้องๆมาดู แต้มที่ยี่สิบต่อสิบสาม ให้เราเขียนตรงช่องด้านล่างนี้เลย ยี่สิบต่อสิบสาม อ่า ประมาณนี้ ยี่สิบต่อสิบสาม โอเค แล้วก็เสิร์ฟต่อ เสิร์ฟต่อเนาะ ถึง อ่า ทีม B ได้ ยี่สิบแต้ม อ่ะ ยี่สิบแต้มเนาะ เสียที่ยี่สิบ ก็ใส่ ยี่สิบ และให้แต้มอีกฝั่งเนาะ และกดขีดหมายเลข สิบ เสิร์ฟ อ่ะ ทีม B ขอเวลานอก ทีม B ขอเวลานอกครั้งที่หนึ่งเนาะ เราก็ดู อ่ะ ดูแต้ม ทีม B อยู่ฝั่งนี้เนาะ แต้มเท่าไหร่ แต้มที่ ยี่สิบ ต่อ ยี่สิบเอ็ด ก็คือการขอเวลานอกเนาะ ถ้าทีมใดทีมหนึ่งขอเวลานอก ให้เอาทีมนั้นอยู่ด้านหน้าตรงนี้ ถ้าทีม A ขอเวลานอก แต้มก็จะเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบ ต่อ ยี่สิบ เออ ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบ เนาะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ยี่สิบ ต่อ ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าฝั่งนี้ยังไม่ได้ขอเนาะ พี่สมมุติแค่ฝั่ง B อ่ะ ประมาณนี้ ขอเวลานอก สมมุติ ทีม A อยากให้หมายเลขสามเข้ามาอีกครั้งต่อการแข่งขัน ให้เราวงกลมที่หมายเลขสามและใส่แต้มไป ใส่แต้ม อันนี้คือจะเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะคะ จะเปลี่ยนไม่ได้แล้วตรงนี้เนาะ จะเปลี่ยนไม่ได้แล้ว ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวต่อ ต่อที่เล่นต่อเลยเนาะ ก็ <coughs> หมายเลขสามเสิร์ฟไปเรื่อยๆเนาะ ได้คะแนนจนถึง ยี่สิบสี่ อ่ะ ยี่สิบสี่ เสียที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ใส่ ยี่สิบสี่ ให้แต้มฝั่งนี้ และเบอร์แปดเสิร์ฟ ประมาณนี้เนาะ เสียที่ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ใส่ ยี่สิบเอ็ด และให้แต้มฝั่งนี้ ได้เท่าไหร่ ยี่สิบห้า เกม ยี่สิบห้า เนาะ วอลเลย์บอล เมื่อจบการแข่งขัน เมื่อจบการแข่งขันเนาะ เราจะวงกลมแต้มสุดท้ายของเซตนั้นๆ อ่า เห็นไหม วงกลมและขีดตัวเลขที่เราไม่ถึง อ่า ประมาณนี้เนาะ ขีดและเขียนเวลาจบ สมมุติว่าจบบ่ายโมงครึ่ง อ่ะ บ่ายโมงครึ่ง เราก็เขียนจบบ่ายโมงครึ่ง แล้วก็จบการแข่งขันประมาณนี้เนาะ ต่อไปในเซตที่สองเราจะบวก ในแต่ละเซตเนี่ยเราจะบวกไปสามนาทีเนาะ สามนาที อ่า น้องๆจดเพิ่มไว้เลย สมมุติจบที่บ่ายโมงครึ่ง เราก็เริ่มที่บ่ายโมงสามสิบสาม ถ้านี้จบที่บ่ายโมงสี่สิบ เราก็เริ่มที่บ่ายโมงสี่สิบสามเป็นต้นเนาะ เมื่อเซตสองแล้ว มันจะต้องสลับกันเสิร์ฟเนาะ ต่อไป ยู เอส เอ ก็จะอยู่ฝั่งนี้ ไทยก็จะอยู่ฝั่งนี้ อ่า ไทยอยู่ฝั่งนี้เสร็จ ยู เอส เอ เป็นคนเสิร์ฟ อ่า ไทยเป็นคนรับ อ่า ก็ประมาณนี้ ก็เหมือน เหมือนกันเลย เหมือนเซตนี้เลยเนาะ มา ต่อไปในกรณีถ้ามีเซตห้า ในกรณีถ้ามีเซตห้าเนาะ อ่า ผู้ตัดสินเขาจะเสี่ยงทายเนาะว่าใครจะได้เสิร์ฟก่อนหรือรับก่อน อ่ะ พี่สมมุติ พี่สมมุตินะว่าทีม A ได้เป็นคนเสิร์ฟก่อน เราก็เขียนเหมือนเดิมเลย U ไทย ยู เอส เอ สตาร์ทเริ่มที่ห้า อ่ะ สิบห้านาฬิกาเนาะ ประมาณนี้ เขียนหมายเลขไปเหมือนเดิมเลย เหมือนที่พี่สอนด้านบนเลยเนาะ เหมือนที่พี่สอนด้านบนเลย เขียนไปเหมือนเดิม อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เหมือนเดิมเสร็จ เมื่อทีม A ได้แปด ให้เราย้ายทั้งหมดมาไว้ฝั่งนี้ และเขียนใหม่ เห็นไหม นี่ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย เห็นไหม วอลเลย์บอลนะคะ ถ้าเล่น ห้า เซตเนาะ จะมีการเปลี่ยนแดนแดนที่แต้มแปดเนาะ ถ้าได้แปดแล้ว ให้เราย้ายฝั่งมาฝั่งนี้ ตรงนี้จะเป็น point ที่เปลี่ยนก็คือแปด เราก็เขียนไปเลยแปด แล้วเราก็ต้องรีบมาขีดเร็วๆนะคะ เราต้องเร็วหน่อย อ่า ประมาณนี้เนาะ ก็เขียนเลขอะไรไปเหมือนเดิมเนาะ เลขไปเหมือนเดิมตรงนี้เลย เหมือนเดิมทุกอย่างเลย แค่ ถ้าถึงแปดแล้วให้เราย้ายมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ แต่ในกรณีถ้า ยู เอส เอ ได้แปดก่อน เราก็ปล่อยไว้ตรงนี้แหละ ปล่อยไว้ตรงนี้เลยนะคะ ปล่อยไว้ตรงนี้เลย เราจะย้ายแค่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้เนาะ ย้ายมาฝั่งนี้ และเขียนขีดเหมือนเดิม ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้เนาะ ต่อไปตรงนี้เลยเป็นสรุปผลการแข่งขันเนาะ ส่วนสุดท้ายแล้วเนาะ อ่ะ ส่วนสุดท้ายนะ ก็เขียนไปเลย ทีม A ก็คือทีมไทยเนาะ B ยู เอส เอ ช่องนี้นะคะจะเป็นช่อง อ่า แป๊บนึงนะ นี่เขียนเหมือนเดิม ช่องนี้เนาะจะเป็นช่อง อ่า ขอเวลานอก สมมติว่าทีมไทยขอหนึ่ง หนึ่งครั้ง เราก็เขียนหนึ่งเนาะ ตรงนี้จะเป็นช่องเปลี่ยนตัวเนาะ ตัว S เปลี่ยนตัว W จะเป็น อ่า ผลการแข่งขัน สมมติทีมไทยชนะ หนึ่งเซต เราก็เขียน หนึ่งต่อศูนย์ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นเวลาเนาะ เวลาแต่ละเซต อ่ะ เช่น บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่ง ก็ใช้เวลาไปกี่นาทีคะ ไป สามสิบ นาทีเนาะ เราก็เขียนไปเลย สามสิบ นาที <coughs> ประมาณนี้ นี่ แต่ละช่องเลย ดูนะคะ แต่ละช่องจะเป็น อันนี้คือเซตที่หนึ่ง เซตที่สอง เซตที่สาม เซตที่สี่ เซตที่ห้า เมื่อจบการแข่งขัน เราจะเอานาทีทั้งหมดเนี่ยมาบวกไว้ตรงนี้ อ่า แล้วก็บวกสมมุติว่าได้ หกสิบ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปตรงนี้นะ จะเป็น match start time จะเป็นเวลาที่เริ่ม เวลาที่เริ่มจะเป็นบ่ายโมง อ่า ใช่ไหม บ่ายโมง และจบ การแข่งขันที่ ห้าอ่า สิบห้า นาฬิกาก็คือมาดูตรงนี้ อ่ะ มาดูที่เซตที่ ห้า จบการแข่งขันที่เท่าไหร่ ตรงนี้เนาะ ต่อไปจะนี่จะเป็น total match duration ก็จะเป็นการรวมว่าได้กี่ชั่วโมง แมตช์นี้กี่ชั่วโมงเนาะ เราก็เขียนไปเลย สุดท้ายแล้ว winner ก็คือไทย ไทยชนะเนาะ ชนะ สาม ต่อ สอง เซต อะไรก็ว่ากันไปเนาะ ประมาณนี้ อ่า ก็ score sheet ก็ง่ายๆเนาะ ก็ถ้าพี่สอนอะไรผิดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้น้องๆสู้ๆเด้อ บ๊ายบาย